ในยามเย็นที่อากาศร้อนอบอ้าวและแสงแดดกำลังจะตกลงไปข้างหลังภูเขาเสียงจักรยานที่ขับผ่านทางดินลูกรังดังขึ้นจากระยะไกลเด็กหญิงวัย 12 ปีสวมเสื้อผ้าขาดขาดจักรยานเก่าๆที่เธอขี่ไปยังจุดหมายปลายทางเล็กๆนั้นเป็นการขับผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยขยะจากบ้านเรือนของคนที่อยู่ห่างไกลสายตาของเธอไม่เคยหลุดออกจากหน้าที่การเก็บขยะและขวดเก่าเพื่อขายเป็นรายได้หลักของเธอและวันนี้เธอได้ขี่จักรยานมาถึงบริเวณที่มีขวดพลาสติกและเศษขยะมากมายเต็มไปหมดวันนี้ได้เยอะเลยเด็กหญิงกล่าวเสียงเบา แต่ในสายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังเธอเก็บขยะมานานหลายชั่วโมงแล้วใกล้จะถึงเวลาเย็นที่เธอต้องกลับบ้านบางทีการกลับบ้านในตอนนี้อาจจะไม่ได้อะไรใหม่แต่ก็ยังต้องทำเพื่อให้พ่อกับแม่มีเงินมื้อเย็นบ้าง ขณะที่เด็กหญิงกำลังขี่จักรยานต่อไป เสียงเครื่องยนต์รถหรูดังขึ้นจากด้านหลัง มันคือรถเก๋งคันใหญ่ที่ขับเข้ามาในเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนขับผ่านรถคันนั้นเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูสง่างามและมีอายุประมาณ60ปีใส่ชุดเสื้อผ้าหรูหราและเครื่องประดับที่ดูมีราคาท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจแต่ก็มีแววของความวิตกกังวลในแววตาเอ๊ะที่นี่มันอยู่ตรงไหนผู้หญิงหันไปถามเพื่อนร่วมทางที่นั่งอยู่ข้างๆก็จะไปจังหวัดที่ชื่อว่านครปฐมครับเพื่อนที่นั่งข้างๆตอบแต่มันค่อนข้างหลงทางนะครับรถที่นี่ไม่คุ้นกับเส้นทางแบบนี้เลย ผู้หญิงที่ดูหรูหราเหลือบมองพรทีในมือแล้วบ่นพึมพำกับตัวเอง คงต้องหยุดถามคนข้างทางดีกว่ารถยนต์ค่อยๆเคลื่อนผ่านเด็กหญิงไปจนถึงจุดที่ถนนยุบลงเล็กน้อยจนกระทั่งรถคันนั้นหยุดเด็กหญิงที่เห็นรถหยุดไปตรงหน้าไม่ค่อยรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงหยุดจักรยานและมองไปที่ผู้หญิงในรถที่เปิดหน้าต่างลงเธอทำอะไรอยู่ที่นี่ผู้หญิงถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรแต่ก็เต็มไปด้วยความสงสัยหนูเก็บขยะค่ะเด็กหญิงตอบพลางมองไปที่ขวดพลาสติกที่เธอกำลังขี่จักรยานผ่านมีขวดเยอะค่ะจะเอาไปขาย โอ้น่าสงสารจริงๆผู้หญิงกล่าวพลางมองเธอด้วยความรู้สึกประหลาดใจดูเหมือนว่าคุณจะต้องทำงานหนักมาก แต่อยู่ที่นี่ทำไมล่ะแถวนี้มีขยะเยอะค่ะพวกขวดพลาสติกกับกระป๋องน่าขายได้คะผู้หญิงนั่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากขึ้นว่าฟังดูแล้วเธอน่าสงสารมากเลยมีลูกสาวไหมคะเด็กหญิงส่ายหัวไม่มีค่ะหนูเป็นลูกคนเดียวผู้หญิงคิดอะไรบางอย่างแล้วเปิดกระเป๋าถือหรูหราของเธอขึ้นมา เธอหยิบกระดาษเช็คออกมาหนึ่งใบแล้วมองไปที่เด็กหญิง เธอช่วยฉันพาไปที่นครปฐมได้ไหมคะผู้หญิงถามถ้าเธอพาฉันไปฉันจะให้รางวัลคุณ10,000 บาทเด็กหญิงยืนอยู่อย่างลังเลแต่ว่าหนูต้องกลับบ้านก่อนถ้าไปตอนนี้จะมืดแล้วผู้หญิงยิ้มให้มันก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง ถ้าเธอช่วยฉันเด็กหญิงเริ่มรู้สึกลังเล แต่เมื่อเห็นการที่ผู้หญิงคนนั้นพร้อมจะให้รางวัลใหญ่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ทั้งสองเริ่มออกเดินทางร่วมกันผ่านเส้นทางที่ดูไม่คุ้นเคยสำหรับทั้งคู่ เด็กหญิงที่มีจักรยานคู่ใจขี่ไปข้างหน้าท่ามกลางทางที่คดเคี้ยว ส่วนผู้หญิงวัย60ปีที่มีเส้นทางที่มั่นคงแต่กลับหลงทางในช่วงนี้ก็เห็นว่าเด็กหญิงดูเหมือนจะรู้เส้นทาง ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปตามถนนที่ตัดผ่านทุ่งนาและภูเขาผู้หญิงเริ่มพู ชีวิตเธอเหมือนจะยากลำบากนะคะ ผู้หญิงพูดเสียงเบา แต่น่าสนใจนะที่เธอยังมีความหวัง เด็กหญิงยิ้มเล็กน้อย หนูไม่เคยคิดว่ามันยากค่ะทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงาน ครอบครัว ผู้หญิงถาม พ่อกับแม่ทำงานหนักมากค่ะพ่อทำงานในโรงงานแม่ก็ขายอาหารขายข้าวแกงแต่ก็ต้องใช้ชีวิตยากจน เด็กหญิงพูดพลางมองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มมืด เธอดูมีความมุ่งมั่นมาก ผู้หญิงพูดและมองไปที่เด็กหญิง ถ้าเธออยากทำอะไรสักอย่างในชีวิต ฉันสามารถช่วยเธอได้ ช่วยยังไงคะ เด็กหญิงถามอย่างไม่แน่ใจ ถ้าเธอต้องการ ฉันสามารถให้ทุนการศึกษาหรือการสนับสนุนต่างๆ เพื่อให้เธอได้เรียนหนังสือและมีอนาคตที่ดีขึ้น ผู้หญิงตอบเสียงอบอุ่น เด็กหญิงคิดเงียบๆสักพักก่อนจะตอบว่า ขอบคุณค่ะแต่หนูแค่ต้องการช่วยครอบครัวให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก็พอ ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาถึงบ้านของเด็กหญิงผู้หญิงที่ขับรถมายังบ้านนั้นได้ส่งเด็กหญิงงอลงจากจักรยานแล้วมองไปที่บ้านหลังเล็กๆ ขอบคุณค่ะ เด็กหญิงกล่าวขอบคุณ ขอโทษค่ะที่ทำให้ลำบาก ไม่หรอกค่ะฉันก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยเธอ ผู้หญิงกล่าวก่อนจะหยิบเช็ค10,000 บาทออกจากกระเป๋าและยื่นให้เด็กหญิงเด็กหญิงตกใจมากๆ นั่นมันมากเกินไปค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะถือเป็นของขวัญจากใจ ผู้หญิงยิ้มให้ ฉันหวังว่าเธอจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ เมื่อเด็กหญิงรับเช็คมามือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอรู้สึกถึงโอกาสใหม่ที่กำลังจะมา ขอบคุณมากค่ะ เด็กหญิงพูดพร้อมกับน้ำตาในตา และในช่วงเวลาแห่งการเดินทางครั้งนี้ทั้งสองชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าคนหนึ่งได้ช่วยเหลือและเปิดโอกาสให้กับคนที่ยากจน ส่วนอีกคนก็ได้เห็นถึงพลังของความมุ่งมั่นและความหวังที่แท้จริง หลังจากที่เด็กหญิงรับเช็คจากผู้หญิงเศรษฐีไปแล้ว เธอเดินกลับเข้าบ้านด้วยความรู้สึกผสมผสานทั้งความตื่นเต้นและความงุนงงทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่เกิดขึ้นในใจความฝันใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นราวกับเธอได้สัมผัสโลกที่กว้างไกลเกินกว่าที่เคยรู้จัก บ้านหลังเล็กๆที่เธออาศัยอยู่กับพ่อและแม่ยังคงเหมือนเดิมข้าวของไม่ได้ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อเช้ามีเพียงแม่ที่นั่งอยู่ในครัวเตรียมมื้อเย็นและพ่อที่กำลังซ่อมแซมจักรยานเก่าๆที่ใช้ทำงานเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน พ่อและแม่ต่างมองมาที่เธอด้วยความสงสัยหนูทำอะไรมา พ่อถามเสียงเบาเด็กหญิงยิ้มเล็กน้อยแล้วหยิบเช็คที่ได้รับมาออกจากกระเป๋าพ่อแม่หนูได้ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงทางค่ะ แล้วเธอก็ให้รางวัลหนูมาพ่อแม่มองไปที่เช็คที่เด็กหญิงถืออยู่ก่อนจะพูดขึ้นพร้อมกันว่ามันมากเกินไปนะลูกแต่เธออยากช่วยจริงๆค่ะเด็กหญิงกล่าวมันเป็นโอกาสที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเราไม่เคยต้องการเงินมากมายแบบนี้แม่กล่าวเสียงเศร้าแต่บางทีสิ่งนี้อาจเป็นโอกาสที่เราจะต้องใช้ชีวิตใหม่บางทีเราควรจะลองตั้งใจให้ดีในคืนนั้นครอบครัวของเด็กหญิงได้นั่งกินข้าวเย็นด้วยกันเหมือนทุกๆคืนแม้พวกเขาจะยังรู้สึกแปลกใจที่มีเงินเข้ามามากมาย แต่นั่นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเขา เวลาผ่านไปไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นเด็กหญิงกลับไปหาผู้หญิงเศรษฐีอีกครั้งด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงสัย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง เด็กหญิงทักทายด้วยความเคารพ ผู้หญิงเศรษฐีมองไปที่เด็กหญิงพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น สวัสดีค่ะมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า หนูอยากพูดเรื่องที่คุณช่วยหนูค่ะ เด็กหญิงกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวเล็กน้อย หนูอยากขอความช่วยเหลือในการเรียนค่ะ คุณหมายถึงทุนการศึกษาที่ฉันพูดถึงใช่ไหม ผู้หญิงถามเรียนหนังสือให้จบให้มีอนาคตที่ดี
ค่ะหนูอยากพร้อมกับแสดงท่าทีใส่ใจ
เด็กหญิงกล่าวเสียงแข็ง แต่พ่อแม่ของหนูไม่ค่อยมีเงินและหนูต้องทำงานเพื่อช่วยครอบครัว ผู้หญิงเศรษฐียิ้มให้เด็กหญิง เอาล่ะฉันจะช่วยเธอเองถ้าหากเธออยากเรียนฉันจะสนับสนุนทุกอย่างแต่เธอต้องตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะ เด็กหญิงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลงเธอไม่เคยคิดว่าจะได้รับโอกาสที่ดีขนาดนี้มาก่อน ขอบคุณมากค่ะ เด็กหญิงกล่าวเสียงเบา
เมื่อการเรียนการสอนเริ่มขึ้นเด็กค่ะ
หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดหญิงได้รับทุนการศึกษาจากผู้หญิงเศรษฐีและได้เข้าเรียนที่โรงเรียนในเมืองใหญ่ชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเรียนที่เธอเคยคิดว่าเป็นเรื่องยาก ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจมากที่สุด ในระหว่างนี้เธอยังไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาไปช่วยครอบครัวและเก็บขยะตามเดิม เพื่อหารายได้เล็กๆน้อยๆพ่อและแม่ก็เริ่มเข้าใจว่าการเรียนอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกของพวกเขาและการที่เด็กหญิงได้รับโอกาสจากผู้หญิงเศรษฐีก็ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะก้าวเดินทางกลับบ้านจากโรงเรียนผู้หญิงเศรษฐีได้โทรมาหาเธอ
วันหนึ่งขณะที่เด็กหญิงกำลังไปข้างหน้า
สวัสดีค่ะเด็กดี ผู้หญิงเศรษฐีกล่าว เป็นยังไงบ้างกับการเรียน ดีค่ะขอบคุณค่ะ เด็กหญิงตอบด้วยความตื่นเต้น หนูตั้งใจเรียนมากขึ้น เพราะหนูรู้ว่าโอกาสแบบนี้มันหาได้ยาก ผู้หญิงเศรษฐียิ้ม ฉันดีใจที่ได้เห็นเธอมีความสุขและมุ่งมั่นแบบนี้ฉันมั่นใจว่าเธอจะไปได้ไกลในอนาคตภาคบังคับและได้รับทุนการศึกษาต่อในระดับมัธยมหลังจากที่เธอได้เรียนจบและเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น
เวลาผ่านไปเด็กหญิงเรียนจบการศึกษา
ความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆที่เธอได้รับทำให้เธอกลายเป็นคนที่แตกต่างออกไปจากเดิม เธอไม่เพียงแต่มีความรู้แต่ยังมีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือครอบครัวและคนที่ยากจนเหมือนตัวเอง เมื่อมีโอกาสเด็กหญิงก็เริ่มทำงานพิเศษและใช้เวลาไปกับกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อตอบแทนสังคม และในช่วงปีสุดท้ายที่เธอกำลังเรียนจบระดับมัธยมปลายผู้หญิงเศรษฐีได้มาหาเธออีกครั้ง
ยินดีด้วยนะคะที่เธอทำสำเร็จ
ผู้หญิงเศรษฐีกล่าว ฉันรู้ว่าเธอจะไปได้ไกล เด็กหญิงยิ้มและตอบว่า ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณค่ะถ้าไม่ได้คุณหนูคงไม่มีโอกาสแบบนี้ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ผู้หญิงเศรษฐียิ้มกลับ เธอทำเองทั้งนั้น ในตอนนั้นเด็กหญิงรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ และรู้ว่าเธอมีโอกาสที่จะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นในแบบของตัวเอง